สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่รักทุกท่านค่ะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาดีๆ แบบนี้ที่ เจ เค เอ็น สิบแปด Top News กับเราสองคน พี่ยุ้ย ดร Araya Sarikaphuti ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ชะลอวัย และฟื้นฟูสุขภาพค่ะ
และพี่เปิ้ลจำนีสุขสวัสดิ์เดนช
กับรายการ Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ
Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ
Top Top คุณผู้ชมคะหัวข้อของเราวันนี้มีชื่อว่า มะขามป้อมเป็นมากกว่าวิตามินซีธรรมชาติ ซึ่งเราทุกคนรู้กันอยู่แล้วนะคะว่าวิตามินซีต้องขอวงเล็บนะคะว่าจากธรรมชาตินะคะ ป้องกันหวัดได้ และคุณยุ้ยเลือกใช้ชื่อตอนแบบนี้ แสดงว่าต้องมาด้วยข้อมูลที่เพียบแน่นอนเลยค่ะ งั้นลุยเลยค่ะ ดร.คะ
คือคือตัวยุ้ยเองอ่ะยุ้ยเชียร์วิตามินซีจากธรรมชาติอยู่แล้วอะค่ะเพราะว่านอกจากวิตามินซีแล้วเนี่ยในสารประกอบเอ่อต่างๆในมะขามป้อมอะค่ะหรือพืชพืชพันธุ์ธรรมชาติอื่นๆใดๆเนี่ยก็มันก็จะมีสารเคมีในพืชที่เราเรียกว่าไฟโตนิวเทรียนต์อีกมากมาย และมันเป็นวิชาที่ยุ้ยสอนด้วยไงยุ้ยก็เลยแบบชอบ อย่างเรื่องวิตามินซีค่ะนักวิทยาศาสตร์พบว่าวิตามินซีเนี่ยจะทำงานได้ดีเนี่ยต้องมีไฟโตนิวเทรียนต์หรือสารเคมีในพืชตัวอื่น อย่างเช่นตระกูลโพลีฟีนอล อย่างเช่นมะขามป้อมเนี่ยเฉพาะงานวิจัยของมะขามป้อมก็ออกมาสารพัดเลยค่ะ และมะขามป้อมเป็นผลไม้ในตำนาน
ขออนุญาตแทรกความรู้สึกนิดนึงค่ะน้ำลายจะไหลนะคะมะขามป้อมเดี๋ยวนี้เราไปตามตลาดสดจะเห็นว่าลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะนะคะถ้าเราถ้าเราเอาลูกใหญ่ๆมะขามป้อมที่ขายในตลาดนัดตอนนี้เห็นแบบเขาเอามาขายกันเยอะคนนิยมกันมากขึ้นนะคะแต่ถ้าเราทานเป็นลูกๆอย่างนั้นอ่ะ
มันก็ต้องใช้ปริมาณเยอะแต่ว่ายุ้ยยุ้ยคิดว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่กินได้มันฝาดมากนะพี่เปิ้ล
เอ่อแต่หมายถึงว่าผลของมันจะไม่ได้มากเท่ากับการที่
อ๋อกับสารสกัดมันมันก็ต้องใช้เยอะหน่อยหมายถึงว่าถ้าจะใช้ผล
นะคะค่ะ ก็คือปริมาณนั่นเองนะคะที่จะช่วยได้ก็เป็นสารสกัดก็จะดีกว่าที่เรากินสดๆอันนั้นกินอร่อยนะคะปริมาณมันไม่ได้มันไม่พอค่ะทีนี้ที่ดร.พูดเนี่ยค่ะคือเป็นผลไม้มะขามป้อมเนี่ยเป็นผลไม้ตำนานในตำนานที่มาของมะขามป้อมตามตำนานเนี่ยมันมายังไงคะดร.คะ
ผลไม้อีกชนิดหนึ่งค่ะที่มีความเกี่ยวข้องกับตำนานโบราณของประเทศอินเดียโดยที่มะขามป้อมถูกเรียกในภาษาบาลีว่าต้นอามันทะหรือต้นอามลกะค่ะเป็นหนึ่งในต้นไม้ในพุทธประวัติที่มีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลซึ่งถูกกล่าวถึงในพระไตรปิฎกตอนเวสสันดรชาดกมะขามป้อมเป็นผลไม้อายุรเวทของอินเดียค่ะที่เขาเรียกกันว่า
อืม
ทิพยโอสถค่ะ
อืม
โดยเฉพาะความเชื่อในศาสนาฮินดูเนี่ยเขามีความเชื่อว่ามะขามป้อมเป็นต้นไม้ต้นแรกของโลกค่ะ เป็นต้นไม้ที่มีความศักดิ์สิทธิ์และควรค่าแก่การเคารพเป็นอย่างมากค่ะ นอกจากนี้มีความเชื่อว่ามะขามป้อมเป็น แม่พระธรณีค่ะ ผู้หล่อเลี้ยงชีวิตมนุษย์ด้วยผลอำมราอันทรงคุณค่าทางโภชนาการ
อือหือ
เชื่อกันว่าถ้าเราได้กินอาหารใต้ต้นอำมราแล้วจะอายุยืนค่ะ ผลอำมราที่มีสรรพคุณอายุวัฒนะควรได้รับการปีนเก็บด้วยมือเท่านั้น อย่างนี้
ค่ะตอนนี้ไม่ต้องไปหาต้นแล้วไปเที่ยวไล่เก็บอย่างนั้นแล้วนะคะ
ค่ะ
เรานำมาใส่อยู่ในขวดแล้วในชื่อไวต้าซีค่ะพี่มีติดบ้านตลอดนะคุณยุ้ยค่ะไม่เคยขาดเลยเพราะว่าสารสกัด มะขามป้อมผสมวิตามินซีของไทยทำเนี่ยแต่ก่อนก็จารุณีจะเป็นหวัดบ่อยมากเพราะว่าไม่มีทอนซิลนะคะ ในยุคหนึ่งเนี่ยตอนที่ตัวเองอายุสิบหก สิบเจ็ดเองอะค่ะตอนนั้นเขาฮิตต้องตัดกันพออักเสบมากๆเขาบอกว่ากลัวเป็นมะเร็งเขาตัดทอนซิลออกไปเลยจากนั้นมาแล้วก็เป็นหวัดตลอดเลยเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวเป็นไปเยี่ยมเพื่อนในโรงพยาบาลเฉยๆเป็นหวัดแล้วนะคะก็มาได้ดร.ยุ้ยนะคะพอรู้จักดร.ยุ้ยก็ได้ มะขามป้อมได้วิตามินซีในไวต้าซีเนี่ยนะคะก็มาต้านไวรัสได้ด้วยเอออันนี้มีที่มาที่ไปเป็นยังไงค่ะ
ยุ้ยเริ่มจากงานวิจัยตีพิมพ์วารสารการแพทย์ชื่อ International Journal of Pharmaceutical Science and Research ในเดือนพฤษภาคม สองพันสิบเจ็ด ค่ะ เป็นฉบับที่ทำการทบทวนวรรณกรรมค่ะ การรีวิว เรื่องราวงานวิจัยของมะขามป้อมในทางการแพทย์เอาไว้ดีมากๆ จริงๆแล้วช่วงนี้คนก็หันมากินวิตามินซีเพื่อเพิ่มภูมิต้านทานกันเยอะมากๆค่ะ แต่ว่าการกินวิตามินซีจากธรรมชาติเนี่ยมันจะมีประโยชน์กว่าวิตามินซีสังเคราะห์แน่นอน เพราะว่าสารธรรมชาติในผลไม้หนึ่งผลเนี่ยมีมากมายค่ะ ทั้งไฟโตนิวเทรียนต์คือสารเคมีที่เรารู้จักชื่อ แล้วก็ยังไม่รู้จักชื่ออีกเยอะแยะไปหมดเลย
ค่ะคือเราอาจจะไม่รู้จักสารสำคัญในพืชพันธุ์ในแต่ละอย่างจนครบ แต่เขาวิจัยการออกฤทธิ์ของพืชพันธุ์แต่ละอย่างจริงๆจารุณีเคยอ่านมานะคะดร.ต้องต้องบอกว่า ไปไปเจอเข้านะคะว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ประชากรบนโลกนี้ที่เราอยู่รอดมาได้เนี่ยไม่สูญพันธุ์ไปซะก่อนนะคะคืออยู่เหลือมาจนถึงทุกวันนี้เนี่ยก็อาศัยพืชพันธุ์สมุนไพรจากธรรมชาตินี่แหละนะคะเป็นการรักษาเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าคะคุณยุ้ยคะ
ใช่ค่ะ จริงๆแล้วตอนนี้องค์การอนามัยโลกเนี่ยหรือ ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยก็ให้การสนับสนุนรวมทั้งช่วยโปรโมทการใช้สมุนไพรต่างๆ เพื่อใช้ในการรักษาโรคหรือว่ารักษาอาการบาดเจ็บต่างๆนานา ขณะเดียวกันนักวิทยาศาสตร์ก็พยายามค่ะค้นคว้าสารออกฤทธิ์จากพืชพันธุ์ธรรมชาติเหล่านี้แหละไปสกัดมาทำยาอีกทีหนึ่ง
ค่ะอย่างมะขามป้อมมีงานวิจัยทางการแพทย์ในแง่ไหนบ้างอะคะคุณยุ้ยคะ
มะขามป้อมมีงานวิจัยว่าใช้ได้ผลตั้งแต่การกำจัดสารพิษออกจากตับค่ะ การลดคอเลสเตอรอล การร่วมบำบัดอาการไตเสื่อมตามอายุ เพราะว่าเป็นผลไม้ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมาก ตำรับอายุรเวชใช้ขับปัสสาวะค่ะ แก้ร้อนใน เป็นยาเย็น ช่วยระบาย ผลไม้ที่นำมาตากแห้งเนี่ย ถูกนำมาใช้บำบัดเบาหวานค่ะ ใช้ในโรคบิด เพราะว่าเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระที่แรงมากของมันนี่แหละ นอกจากนี้เนี่ยก็มีการใช้ในดีซ่านค่ะ อาหารไม่ย่อยเลือดจางโดยที่ให้ร่วมกับธาตุเหล็กค่ะ แล้วที่สำคัญเนี่ยสารสกัดมะขามป้อมมีฤทธิ์ต้านไวรัสหลายชนิดรวมทั้ง อาร์ เอส วี ที่อยากจะจัดเป็นตอนเลย
บันทึกทางการแพทย์ของมะขามป้อมตำรับอายุรเวทของอินเดีย ได้บันทึกสรรพคุณของผลมะขามป้อมไว้มากมายเหลือเกินนะคะสรรพคุณของเขาเนี่ย แต่ในตำรับของไทยมะขามป้อมเองก็เป็นยาที่เข้าเครื่องยาไทยหลายตำรับเช่นกันค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันหลังเบรกดีกว่านะคะในเรื่องของงานวิจัยทางการแพทย์ของมะขามป้อมสักครู่เดียวค่ะ
Top Health Story Tip.
ฤทธิ์ในทางเภสัชวิทยาของมะขามป้อมมีดังนี้ ฤทธิ์ต้านไวรัสไข้หวัดใหญ่ ต้านไวรัส เอช ไอ วี แก้ไอ ต้านการอักเสบ ลดความดันโลหิต ต้านมะเร็ง ต้านอนุมูลอิสระ ต้านการเกิดแผลในกระเพาะอาหาร ปรับสมดุลไขมันและน้ำตาลในเลือด ป้องกันตับและไตจากอันตรายของสารพิษ ช่วยดูแลหัวใจและหลอดเลือด และช่วยให้สมาธิดีขึ้น